สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2568 แล้วก็เป็นวันสถาปนากิจการรถไฟไทยนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง กับขบวนพิเศษรถจักรไอน้ำนะครับซึ่งก็อาจจะมีจัดเป็นประจำอยู่แล้วในทุกวันสำคัญ และวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีการจัดขบวนรถจักรไอน้ำ ขบวนนี้ก็เป็นขบวน 901 นะครับกรุงเทพอยุธยา บรรยากาศตอนนี้นะครับที่สถานีกรุงเทพก็มีผู้คนมารอถ่าย อาจจะดูบางตาไปบ้างนะเนื่องจากวันนี้ก็ตรงกับวันทำงาน เดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถออกนะครับตอนเวลา 8:10 น.ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับผม ขบวนรถเปิดหวีดแล้วนะครับซึ่งก็ทำขบวนโดยรถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลข824นะครับเป็นคันนำ ไอน้ำเต็มเลยนะครับพ่นอย่างสวย ในแต่ละโอกาสวันสำคัญนะครับก็จะมีธงนะครับด้านหน้ารถจักรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เราก็สังเกตได้จากธงนะฮะ สำหรับรถจักรคันตามนะครับเป็นหมายเลข 850 นะครับก็จะมีพี่อันธีรพงษ์นินประดับประจำอยู่ด้วย พี่อันนะครับผม คันที่2นะครับมีจ่าไม้นะครับจากพิษณุโลก เนี่ยก็เป็นสมาชิกนะครับในกลุ่มรถไฟเช่นเดียวกัน วันนี้จ่าบอลนะครับแล้วก็จ่าไม้มาเจอกัน <laughs> น้องๆโบกมือนะครับผมก็เป็นภาพที่น่ารัก ตามมาด้วยตู้โอท็อปนะครับผมสีน้ำเงิน แล้วก็จะปิดท้ายด้วย JR West นะครับ มี JR West นะครับ3ตู้ นะก็ออกไปอย่างเรียบร้อยสวยงามนะครับผม วันนี้ใครเดินทางไปกับขบวนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็เที่ยวให้สนุก ก็เก็บบรรยากาศสั้นๆนะครับที่สถานีกรุงเทพนะรอบนี้เนื่องจากตรงกับวันทำงานนะเดี๋ยวถ่ายเสร็จผมก็ไปทำงานต่อ <laughs> ก็ฝากใจไปกับรถจักรไอน้ำด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมจากเพื่อนๆทุกท่านนะครับเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ